Car2Day Update
แบรนด์จีนน้องใหม่ ค่าย LEAPMOTOR ในเครือ Stellantis เตรียมบุกตลาดเมืองไทย ประเดิมรุ่นแรก LEAPMOTOR C10 รูปลักษณ์ภายนอกสวยหรู ไฟหน้าทรงสามเหลี่ยม LED พร้อมแถบไฟส่องสว่างแบบ LED ลากยาว กระจังหน้าทรงทึบ หลังคา panoramic sunroof ไฟท้ายมาแบบ LED รมดำซ้ายขวา เชื่อมต่อเส้นแนวนอนระหว่างไฟท้าย ล้ออัลลอยขนาด 18 และ 20 นิ้ว ภายใน 5 ที่นั่ง มีพื้นที่บรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ พร้อมออปชั่นมาตรฐาน ทั้งจอมาตรวัดความเร็ว LCD 10.25 นิ้ว จอกลางขนาด 14.6 นิ้ว พร้อมระบบปรับอากาศขนาดใหญ่ มีช่องชาร์จมือถือไร้สาย และช่องเสียบ USB Type C ขุมพลัง 2 ทางเลือก เริ่มที่ไฟฟ้าล้วนแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลัง 231 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ 52.9 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 410 กิโลเมตร และขนาด 69.9 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 530 กิโลเมตร และขุมพลัง EREV เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ให้กำลัง 95 แรงม้า พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด 28.4 กิโลวัตต์อาวทำงานร่วมกันให้กำลังสูงสุด 231 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร วิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วน 140 กิโลเมตร ชาร์จ 1 ครั้งกับน้ำมัน 1 ถัง วิ่งไกล 1,190 กิโลเมตร ระบบความปลอดภัย LiDAR LEAPMOTOR C10 จะเข้ามาจำหน่ายในไทย พบกันภายในเดือนกันยายนนี้